สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.4 ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันในเรื่องเดิมนะคะ ในบทที่2นะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนระบำไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนเรื่องรำนะคะ เราไปดูกันเลยว่ารำคืออะไร นะคะ รำนะคะ หมายถึงศิลปะแห่งการไล่รำนะคะ ที่มีผู้แสดงตั้งแต่ 1-2 คนขึ้นไปนะคะ มีลักษณะการแต่งกายรูปแบบของการแสดงเนี่ยไม่เล่นเป็นเรื่องราวนะคะ อาจมีบทขับร้องประกอบการรำเข้ากับทำนองเพลงดนตรีนะคะ มีกระบวนท่ารำอ่อนช้อยงดงามนะคะ เช่น การรำเดี่ยว การรำคู่ การรำอาวุธ การรำคู่นะคะ จะแตกต่างกับระบำ เนื่องจากท่ารำเนี่ยมีความเชื่อมโยงสอดคล้องต่อเนื่องกันนะคะ แล้วก็เป็น บทเฉพาะสำหรับผู้แสดงนั้นๆนะคะ เช่น รำแม่บท รำวงมาตรฐาน รำพายชุมพล รำเชิญพระขวัญ รำนะคะ จะแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ ดังนี้นะคะ 1 ก็คือรำเดี่ยวนะคะ 2 รำคู่ 3 รำอาวุธนะคะ เราไปรู้จัก ประเภทที่1นะคะ รำเดี่ยวนะคะ รำเดี่ยวนะคะ เป็นการรำที่มีตัวละครเพียงตัวเดียวนะคะ ซึ่งชื่อชุดการแสดงนะคะ มักจะบอกชื่อตัวละครไว้อยู่แล้วนะคะ เช่น ฉุยฉายทศกัณฐ์ลงสวน ฉุยฉายมานพ ฉุยฉายเบญจกาย ฉุยฉายวันทอง ฉุยฉายพราหมณ์ ฉุยฉายยอพระกิ่น ฉุยฉายหนุมานทรงเครื่อง ลงสงโทนนะคะ อีเหนาแต่งตัวนะคะ บุษบา ชมสารนะคะ อีเหนาแต่งตัวนะคะ บุษบาชมสารนะคะ พระรอลงสวนนะคะ นี่นะคะ ก็คือตัวอย่างของรำเดี่ยวนะคะ ที่ใส่สบายสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นฉุยฉายวันทองนะคะ ส่วนอีกฝั่งก็คือฉุยฉายพราหมณ์นะคะ พราหมณ์ก็จะแต่งกายลักษณะของพราหมณ์ก็คือนุ่งขาวห่มขาวทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไป 2 นะคะ รำคู่นะคะ การแสดงของตัวละครที่ รำเป็นคู่นะคะ 2 คนขึ้นไปเนี่ยนะคะ มีท่ารำที่สอดคล้องในบทบาทเดียวกันนะคะ การรำที่มีตัวละครหลัก2ตัวนะคะที่รำตามบท หรือกระบวนท่านะคะซึ่งอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่กระบวนท่าเนี่ยได้ถูกรังสรรค์ให้มีความเป็นเอกนัยเดียวกันอย่างงดงามอยู่แล้วนะคะเช่น รำสุภลักษณ์อุ้มสมนะคะซึ่งมีตัวละครหลักก็คือนางสุภลักษณ์นะคะแล้วก็พระอุณรุตนะคะ รำรจนาเสียงพวงมาลัยนะคะมีตัวละครหลักก็คือรจนาและก็เจ้าเงาะนะคะหรือบางชุดการแสดงเนี่ยก็ไม่ระบุชื่อตัวละครนะคะเช่นรำกิ่งไม้เงินทองรำปะเลงนะคะเป็นการรำเบิกโลงอย่างโบราณที่ใช้ผู้แสดงเป็นคู่นะคะแต่อาจจะมีจำนวนคู่มากกว่า1คู่นะคะเช่นเดียวกับระบำเทพบันเทิงระบำไตรรัตน์แล้วก็ รำสีนวลนะคะหากใช้ผู้แสดงเพียง1คู่ก็เรียกว่ารำคู่เช่นกันนะคะต่อไป นี่นะคะก็คือ ตัวอย่างของการรำคู่นะคะก็จะเป็น หนุมานจับนางเบญจกายนะคะแล้วก็รจนาเสียงพวงมาลัยนะคะ ต่อไป3นะคะรำอาวุธนะคะรำอาวุธก็คือการไล่รำที่ปรับปรุงมาจากการไหว้ครูอาวุธต่างๆของโบราณนะคะเช่นกระบี่กระบองดาบเดี่ยวดาบสองมือพองไม้สั้นนะคะซึ่งผู้แสดงเนี่ยจะมี2คนนะคะไล่รำอวดฝีมือกันนะคะแล้วก็ความสามารถในการใช้อาวุธต่างๆนะคะเพื่อต่อสู้กันนะคะการแต่งกายก็จะแต่งกายแบบนักรบโบราณนะคะปัจจุบันก็มีการ ปรับปรุงให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็การใช้เครื่องดนตรีเนี่ย จะเป็นประเภทปี่แล้วก็กลองประกอบการแสดงนะคะบางครั้งเนี่ยก็จะเรียกว่าศิลปะป้องกันตัวนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีการรำอาวุธในละครนะคะซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งกระบวนท่ารำที่เน้นความงดงามอย่าง ท่ารำในละครนะคะแต่งกายงามตามแบบละครเลยนะคะแต่ตัวละครใช้อาวุธนะคะเช่นหอกซัดนะคะหรือกีกนะคะในการแสดงละครในเรื่องของ อีเหนานะคะหลายคนอาจจะเคยดูหลายคนอาจจะไม่เคยดูนะคะถ้าใครอยากสนใจที่จะศึกษาในเรื่องนี้นะคะก็ไปเปิดใน YouTube นะคะแล้วก็พิมพ์ไปนะคะถ้าเรื่องรำอาวุธก็จะพิมพ์ไปเลย การรำอาวุธนะคะก็จะมี มาเป็นแถวเลยนะคะว่าแบบ มีเรื่องอะไรบ้างนะคะให้นักเรียนได้ชมนะคะ เรามารู้จักกับการรำอาวุธตัวอย่างนะคะก็คือรำดาบสองมือนะคะ ต่อไปเรามาสรุปนะคะนักเรียน รำนะคะแบ่งเป็นรำเดี่ยว รำคู่ รำอาวุธนะคะ การรำเป็นการแสดงที่เน้นฝีมือของผู้แสดงนะคะ โดยเฉพาะการรำเดี่ยว ส่วนการรำคู่นะคะ จะแตกต่างจากระบำตรงที่ท่ารำจะไม่เน้นความเหมือนของผู้รำทั้งสองนะคะ จะเน้นความสอดคล้องกลมกลืนในท่ารำระหว่างตัวละครทั้งคู่นะคะ ส่วนการรำอาวุธก็คือการแสดงที่ใช้อาวุธเป็นอุปกรณ์หลักในการแสดงนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ